เปิดเสร็จแล้วก็หนี
หมาป่าหมาป่า เป็นสายระยะไกลดีกว่า save ตัวเองไว้ก่อน
<laughs>
ขนาดเล่นตัวยิงไก่ยังโดนเลือดกาก ไม่ต้องกลัว quest เรา mission วันนี้คือ mission no heal
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว กูตายแน่นอนวันนี้
no heal no food เอาว่ะ no revive ว่ะ
เอาว่ะ
เอาว่ะ no เรียกเพื่อนด้วยเอาว่ะอ่าว่าใครแพ้เรียกต้องเรียก
เออเอาว่ะ
ต้องเรียกคนอื่นว่า เซมไปเอ๊ะโอนิจังดีอ่ะโอนิจังโอนิจัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังเจ็บคำนี้
โอนิจัง ผมเนี่ย ผมกากเลยครับเนี่ยประมาณนี้เอาไปครับ โอนิจังหนึ่งวันว่ะ
อะไรวะ หนึ่งวันเลยเหรอเพื่อน
หนึ่งคืนก็ได้คืนหมดคืนนี้ไปก็ได้
ถ้ามีคนตายน่ะนะ
ถ้ามีคนตายเนี่ยถ้าคนคนไหนตายไงไอคนที่ตายต้องเรียกคนอื่นไง
ว่าน่าจะเป็นเซนเซว่ะเซนเซแม่งเอาตัวโจมตีระยะประชิดมาสองตัวเลย
เฮ้ยเซนเซเขามีสองตัว
ว่าน่าจะเซนเซแล้วล่ะ
ไอ้ตัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันดูตัวตัวหนึ่งหรือตัวอะไรตัวหนึ่งดีกว่าถ้ามันสลับก็ไม่เป็นไรแต่มันเราอ่อนอ่อนได้เพราะว่าโอ้โห มึงไม่ตายหรอกมึงอยู่ข้างบนไอ้เด็กเวร กูก็ถึงว่า
<laughs> เอ้า ไม่มีกฎนี่ว่าห้ามยืนตรงไหนอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารู้จุดยุทธศาสตร์เว้ย
กูอยากจะ โอ้มันขี้โกงว่ะ เนี่ยไม่อยากเล่นด้วยแล้วเชอะ
<laughs> ออกไปเลยไป
ออกไม่ได้เลย ต้านทาน ชอบออร่ามันจริงๆเลยว่ะเฮ้ยซอย <laughs> ซอย
ซอย
มาเร็ว
เรามาจับซอยกันครับ
โอ้
ตานี้
ยล่อไปแล้วห้าร้อย ไอ้ห้าพันว่ะ
ทำไมเราไม่โดน damage เลยวะเพื่อน
อยากจะขึ้นเป็นนัวหัวมึงจริงเลย
ดูดิยิงระยะไกลขนาดนี้ยังขึ้นตั้งหกสิบกว่า
<laughs> มึงทำไมปล่อยเซนเซอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs>
ไอ้เหี้ยอย่างหลอนเลย วิ่งหนีอยู่คนเดียว แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูก็อยู่ใกล้เซนเซนั่นแหละ กูไม่
ใช่วะทำไม
กูไม่ขี้ขลาดเหมือนมึงหรอก
ทำไมไม่เห็นวะ ทำไมกูไม่เห็นมึงวะ
มึงบั๊กไง ไม่เห็น damage แล้วกูยิงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
<laughs> แต่ละคนเลย พันห้าเลยเหรอแรงเหรอวะ
ใช่ดิคนที่เขาเล่นจริงจังเขาไม่ขี้โกงเหมือนมึงไงแอป
ไอ้ อย่างเหี้ยอะไรเนี่ย เอ๊ะมีคนระแวงอยู่คนเดียวเนี่ย
กูอยากจะลงมาช่วยเซนเซนะแต่ตั้งแต่กูโดนดอกแรกแล้วหายไปห้าพันเนี่ยกูขึ้นเลย โอ้โหนี่ไงเป็นแผนไงเห็นไหมมันทำอะไรไม่ได้ โอ
อ่า
้ เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตัดภาพมาแม้กระโดดข้ามกรงนี่คือร้องไห้นะ เอามาเฮ้ย
ว้า มันก็ทำได้แค่อยู่ในกรงหรอวะ
เฮ้ยทำไมกูเจ็บอ่ะ เฮ้ยทำไมกูเจ็บอ่ะ เหลือพันสี่แล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนด้วยเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยว่ากูตายของจริงแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ต้องเรียกคนอื่นว่าเซมไปเอ้ยโอนิจังดีอ่ะโอนิจังโอนิจังผมเนี่ย ผมกากเลยครับ
มันเหมือนเลือดเราโลลงเรื่อยๆป่ะ
ใช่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 มันแปลกๆไม่รู้เป็นไรวะ เออเลือดแม่งลดอ่ะ จริง
ธาตุน้ำแข็งไม่โลอยู่แล้วนะน่าจะไม่โล
ไม่เลือดมันมาตีเลือดลดจริงวะเฮ้ยแอปมึงอยู่สูงมึงก็โดนด้วยเหรอ
ไม่กูลงมาแล้วกูไม่ได้เหมือนมึงหรอกอยู่แค่ข้างบน
บ้าบอกกูลงมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไม่ใช่
ทำไมทำไมมึงไปวิ่งอยู่ข้างนอกวะ
ฮะ
ทำไมมึงไปวิ่งอยู่โซนด้านนอกแมปวะ
ไม่ไม่กูอยากกูอยากชื่นชมบรรยากาศกันก่อนจะเข้าไป จริง ไม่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 ไปอยู่ไปอยู่
<laughs>
แม่งเอ้ยใครไม่เอาบาบาร่ามาวะ
แผนใครวะเนี่ย
สงสัยกูต้องเรียกทั้งเซนเซและเซมไปในเวลาเดียวกัน เฮ้ยท้องฟ้ามันไม่มืดแล้วเราสู้ได้แล้ว
อะไรนะเพื่อน
<laughs> จริง สามาไหน สามาไหน ออส ฉันเลือกเธอแล้ว เออ
โอ้ยกูเจ็บ
เจ็บแป๊บแป๊บแซบในสวง เออรับทุกดอก
จุดอ่อนมันอยู่ที่ตูดไว้เพื่อนจุดอ่อนมันอยู่ที่ตูดตูดมัน
จริงอ่ะ เออกูยืน ใส่หัวไปหันตูดมา <laughs> เอายิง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 
สวยมากเลยเนี่ย
ยิงยิง เออ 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 เหมือนเหมือนจะเข้านะแต่แต่ยังก่อน
ล่อไว้
รออยู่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 
ล่อไว้เพื่อนล่อไว้ล่อไว้
รออยู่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 
เออเมื่อกี้มีคนตายนี่หว่ามันต้องเรียกเราว่าอะไรนะ
เออ เออบักอะ บักกันเลย เออเออกูจะตายของจริงแล้วเนี่ย โหกินก่อนเลยจังหวะนี้ อร่อยอร่อยอร่อย ใครกันนะที่เลือดน้อยบ้าจริงเชียว อ๋อจริงมัน อืม เอามา
เหงื่อยังไม่ออกเลย
ทำได้อย่างเดียวคือเหลียวเบิงว่ะจำนวนการเก็บสมบัตินี้หมดลงแล้วว่ะ เฮ้ยอารักขาอารักขาได้น้อยอารักขาได้น้อย
ถ่ายรูป
ให้ <laughs> ได้น้อยมาเก็บ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่กับหัวปีเหรอ
เออ
เอาว่ะถ่ายรูปคู่กับหัวปีว่ะ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะคอจิ้มดอกไม้ว่ะ
วิ่งจ็อกกิ้ง <laughs> กูกู กูเห็นเคยะวิ่งจ็อกกิ้งมาว่ะเมื่อกี้ไม่ได้เดินแบบวิ่งแบบธรรมดามา